ครับขอบคุณครับขอบคุณ ครับเลยนะครับ ครับโต โอ้โหตอนนี้ก็ประมาณ 240,000 250,000 ณตอนนี้นะ ไม่รวมค่าของนะ
ค่ะประตูหน้าบ้านพี่ศรีไม่เคยล็อกกุญแจเลยค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงอยู่มา18-19 ปีแล้วยังไม่เคยล็อกประตูหน้าบ้านเลย <laughs>
ก็เมื่อก่อนนี้ก็ไม่เยอะอย่างนี้หรอกครับถ้าลูกบ้านมี10หลัง20หลังก็ ค่อยๆเยอะขึ้นมาตามลูกบ้านที่มาอยู่ครับเมื่อสมัย 17-18 ปีที่แล้วครับ มาตอนหลังก็ ค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ เหมือนว่าลูกบ้านเขาให้กันก็ตามๆกันไปเงี้ย เขามาก็เป็นเลยเป็นประเพณีละมั้ง แล้วก็ต้องดูผลงานของรปภ.เขาด้วยนะ ก็คงจะเป็นที่รปภ.หรือตัวผมเองที่ว่าลูกบ้าน เขาจะใช้อะไรหรือเขาว่าไว้ว่าอะไรเนี่ยเราจะทำให้เขา เหมือนของของเราเองอะ เขาไม่อยู่เราก็ต้องดูแลบ้านให้เขารดน้ำต้นไม้หรืออะไรเงี้ย อาหารให้อาหารสุนัข อาหารปลา ฝนมาเขาตากผ้าเสื้อผ้าข้างนอกเลยเราพอเขาเก็บให้ มันก็เป็นการสนิทกันไปเป็นเหมือนกันเองฮะพูดง่ายๆเปิดบ้านเปิดช่องไว้เราก็ไปปิดให้สมมติลืมปิดหน้าตัวหน้าต่างเนี่ย ทางเราก็จะปิดให้ คือคิดลาออกครับแต่ว่าลูกบ้านเขาก็ <laughs> ไปตามมาให้ช่วยทำไป
อันนี้กี่ครั้งแล้วนะครับ
2 ครั้ง
สองครั้ง
เขาก็ไม่อะไรนะเขาไปตามมาช่วยกันดูเงี้ย แล้วหนึ่งผมผูกพันกับลูกบ้านที่นี่มาก
ฝั่งนี้อย่างนี้
เขาออกมามอบกันเองนะ ของใครของมันไม่ได้มีการบังคับไม่มีการขอ ตอนนี้ยังประมาณไม่ได้นะเพราะยอดยังไม่รวมตอนนี้ก็ประมาณ 240,000 250,000 ณตอนนี้นะ ไม่รวมค่าของนะ ก็สมมุติว่ายามเขา11ทั้งผมแต่ผมตัดออกผมไม่เคยเอาเขาสักปีหนึ่งก็เงินนี้ก็10คนเขา สมมติว่าได้คนละเท่าไหร่ก็หารในงบที่ได้ หารกันมา10คนครับ แล้วส่วนของฝันก็ตั้งเป็นกองก็10กองผมก็ม้วนกระดาษ1 ถึง 10แล้วก็เคล้าใครจะจับได้กองไหนก็แค่กองนั้นครับ ตรงเนี้ยผมก็ขอขอบคุณลูกบ้านทุกหลังนะครับขอขอบพระคุณอย่างมากที่ ให้ของฝันตลอดกระทั่งเงินทุกปีมานะครับเพื่อขอขอบคุณแทนรปภ.ทุกคนด้วยครับ
เขาประทับใจตั้งแต่ปี54ตอนน้ำท่วมอะค่ะ เพราะว่ารปภ.ที่นี่เขาทำงานดูแล ทั้งหมดในหมู่บ้านนี้ ประมาณ12 ถึง 18 ชั่วโมงเลยนะคะ ปีนั้นนะ เริ่มต้นจากปี54ที่น้ำท่วมเลย แล้วลูกบ้านทุกคนเขาก็ย้ายออกไปอยู่ที่อื่น แต่บ้านก็จะไม่มีคนแต่นี้ลูกรปภ.ที่นี่ก็จะดูแลให้อย่างเป็นอย่างดี แล้วทีนี้ เนื่องจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมรปภ.ก็ดูแลให้อย่างดีแล้วลูกบ้านก็เลยประทับใจ ก็เริ่มการให้ของขวัญปีใหม่ ตั้งแต่ปีนั้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ตั้งแต่ก่อตั้งโครงการมาก็บริษัทนี้เลยค่ะ ก็เป็นคณะรปภคณะนี้คณะเดียวค่ะ เวลาไปต่างจังหวัดก็ฝากรปภดูให้ เพราะว่าเราก็อยู่ใกล้ป้อมหน้า ก็ฝากว่าไปกี่วันก็ฝากให้ดูให้แบบนี้ค่ะ บางทีก็รดน้ำต้นไม้ให้บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่สถานการณ์ว่าไปกี่วันอะไรเงี้ยค่ะ มาแล้วก็ให้ค่าตอบแทนเขาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
เลยขนาดนั้นไหม
ค่ะประตูหน้าบ้านพี่ศรีไม่เคยล็อกกุญแจเลยค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงอยู่มา18-19 ปีแล้วยังไม่เคยล็อกประตูหน้าบ้านเลย <laughs>